สำนักงานเกษตรอำเภอโซ่พิสัยขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม พ.ศ. 2568 การปฏิบัติงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System มีการประชุมวางแผนปฏิบัติงานทบทวนและสรุปผลการปฏิบัติงานทุกวันจันทร์ ผลการเบิกจ่ายงบประมาณโครงการตามตัวชี้วัดครั้งที่ 1 ณ วันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2568 งบประมาณที่ได้รับจัดสรร 215,920 บาท ผลการเบิกจ่าย 118,100 บาท คิดเป็นร้อยละ 55% ที่เหลือกำลังเร่งการเบิกจ่าย ผลการดำเนินงานตามแผนเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ออกอบรมโครงการตามแผนที่กำหนด โครงการตามตัวชี้วัดครั้งที่ 1